สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลงทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้องลี่อีกกันเนาะมื้อนี้ทุกคนกะอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนลาวหลายๆคน หรือว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องลี่เองเนาะทุกคนเนาะที่แบบรอท่าแบบนี้สินะเนาะทุกคนเนาะนั่นก็คือตอนนี้อยู่ลาวเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา2เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมื้อวานนี้เนาะทุกคนเนาะก็คือเปิดอยู่แถวแถวตัวเมืองเวียงจันทน์และอยู่ตัวเมืองเวียงจันทน์และทุกคนน้องลี่กับบ่ฮู้เนาะว่าอยู่แถวใดบ่สร้างสิแนะนำให้ FC เด้อเพราะว่าน้องลี่บ่เป็นคนท้องถิ่นเนาะทุกคนเนาะถ้าสาขาแรกหันพอพาไปได้อยู่แต่ว่าสาขา2น้องลี่พาไปบ่ได้เด้อเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทุกคนเนาะบรรยากาศเปิดสาขาเซเว่นสาขา2อยู่ลาวเป็นอะไรคนที่เต็มคนที่หนาแน่นคือสาขาแรกบ่น้องลี่คิดว่าน่าจะบ่แน่นคือสาขาแรกเนาะสาขาแรกหันเปิดมือทำอิฐนี้โป้เครื่องนี้หมดทุกอย่างทุกคน แต่ว่าสาขา2นี้น้องลี่ก็บ่แน่ใจเด้อว่าคนสิหลายบ่เนาะแต่ตามอยู่ในคลิปก็คือน่าจะบ่เท่าสาขา1เนาะด้วยความที่แบบเคยมีมาแล้วเนาะคนก็อาจสิบ่ได้ฮือๆกันปานใดเนาะแต่บอกเลยว่าคนนี่ยังเข้าปกติทางสาขา1และก็สาขา2ทุกคน เพราะว่ามันเป็นที่นิยมอยู่แล้วหั้นนะแต่สิให้ยุ่มกันนั้นน่าจะมีอยู่แต่กะบ่ซ้ำสาขา1เนาะทุกคนเนาะก็คือที่เราฮู้ๆกันทุกคนเซเว่นฮั่นด้วยความที่แบบเพิ่นดังมาแต่โดนแล้วเนาะพอมาเปิดสาขาอยู่ลาวก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้างหลายเลยเนาะสาขาแรกบ่พอเพิ่นก็เลยว่าได้เปิดสาขาที่2อีกทุกคนเนาะมงลี่บ่แน่ใจว่าถ้าหากได้มีโอกาสไปนครหลวงสิได้ไปถ่ายสาขา2ให้ PFC เบิ่งบ่เนาะถ้าหากได้ไปก็สิพาไปถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะแต่ว่าไวๆนี้น้องลี่จะมีแผนไปไทยอีกแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปเข้าเซเว่นอยู่ไทยเอาก็ได้ทุกคนเพราะอยู่ลาวนี่สิ่งที่อยากกินฮะมันบ่ทันเพิ่นและบางอย่างก็บ่มีคือจังอยู่ในเซเว่นไทยเนาะโอเคปะเราไปเบิ่งคลิปกันทุกคนบรรยากาศการเปิดงานของเซเว่นลาวสิเป็นจั่งใดเนาะไป
เป็นมื้อเปิดใหม่เนาะเพิ่นก็สิจัดโปรต่างๆแหน่เอาเบิ่งนำกันซะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นกำลังเปิดเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปต้นฉบับน้องลี่ปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อสามารถไปเบิ่งได้เนาะ
โอ้ กำลังเปิดงานเลยทุกคน ตอนนี้กำลังเปิดงาน ด้านนอกก็จะเป็นบูธนะทุกคน
หลังจากที่ว่าถ่ายรูปแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้เอิ้นว่า
บูธขายฟาร์มเฮาส์ขาย ยาถูแข้วฟ้าทะลายโจรต่างๆ
ขออนุญาตเนาะประธานเพิ่นได้ให้เพิ่นนี่เข้าไปเอิ้นว่าเลาะทรงแต่ละบูธของพวกเขาได้เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือได้ว่ามีหลากหลายบูธเนาะที่ว่าเพิ่นได้มีการเข้าร่วมสำหรับงานในมื้อนี้
ตอนนี้เพื่อนกำลัง เตรียมเปิด
คุณทาตี คุณทาตี ผู้บริหาร
กำลังเตรียมเปิดงานทุกคน
เซเว่นสาขา2อยู่ลาวทุกคน
ตอนนี้เวลาก็
เจ้าเนาะขอขอบใจเด้อเนาะสำหรับทีมงานเซเว่นอีเลเว่นเนาะที่ว่า
9 โมงปลายทุกคนเนาะ
ร่วมถ่ายรูปเนาะเพื่อเป็นการ
เดี๋ยวว่าเปิดเอาเลิกเอาไซ
เปิดพิธีเปิดงานมื้อนี้อย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเขาจะได้ขอเฮียเซิร์เนาะเข้าไปทางด้านใน เซเว่นอีเลเว่นกันก่อนเนาะเข้าไปตากแอร์เย็นๆกันก่อนเนาะส่วนทางไหนที่ว่าอยากจะเอื้นว่า เลาะชมบูธของพวกเราเนาะเดี๋ยวเขาจะได้มีการเลาะชมบูธกันอีก
คนหลายทุกคน
อันนี้คือเพิ่นกำลังเปิดพิธี
เป็นผู้บริหารเป็นบอร์ดบริหารต่างๆในประเทศลาวเนาะ เข้ามา
ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นเนาะสำหรับอากาศมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นอากาศที่ว่าอบอุ่นกันอีหลีเนาะก็ต้องขอขอบใจกับ ทุกท่านเนาะที่ว่าได้ให้เกียรติเนาะมาร่วมในงานเปิดเนาะสำหรับเซเว่นอีเลเว่นสาขา 2นั่นก็คือสาขากำแพงเมืองในมื้อนี้อย่างเป็นทางการเนาะก็สิเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นกันแน่น้อยนึงเนาะก็จะมีทางด้านของแดดวิตามินแน่น้อยนึงเด้อเนาะยิ้มงามๆกันแน่เดี๋ยวเขาจะได้มีการเก็บภาพรวมเนาะเพื่อเป็นที่ระลึก
อ่ะ เปิด เดี๋ยวเขาเข้าไปทางในทุกคน
เปิด 24
นั่นเอง
ไปดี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 
ชั่วโมงเนาะ
มายัง ถ่ายคลิปก่อน <laughs> เอาทุกคนบรรยากาศทางด้านในก็
เดี๋ยวสิขออนุญาตนับให้กันแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะ
ถือว่าใกล้เคียงกับสาขาทำอิฐในประเทศลาวทุกคนเนาะ
เดี๋ยวขออีกสักรูปหนึ่ง
ถือว่าใหญ่หลาย
หนึ่งสองสามเย้
สินค้าก็หลายทุกคนเนาะมีบาร์นั่งเล่น มีบาร์นั่งเล่นนั่งพักผ่อน
คนก็หลายอยู่เนาะ
สินค้าขายก็ หลากหลายทุกคน
เซเว่นอีเลฟเว่นของเราเนาะเพิ่นก็ได้มีการเปิดที่นี่เป็น
หากจะเทียบด้วยสายตาที่แม่น สาขานี้จะน้อยกว่าสาขาทับอิฐน้อยหนึ่งทุกคน
อืม
เนาะวันนี้พามาเบิ่ง ราคาหน่อยหนึ่งซะทุกคนเนาะ
ว่าเป็นอากาศเย็นๆเดี๋ยวรอกันก่อน
ตัวอย่างแม่น ขนมทุกคนเนาะขนมเทสโต้75 กรัมเนี่ย 30,000 กีบเนาะ
โอ
หรือประมาณ40
้
กว่าบาททุกคนถุงหนึ่ง
30,000 กีบ
มาเบิ่งสินค้าประเภทเครื่องดื่มนำกัน เบียร์ลาวเนาะ 330 มิลลิลิตร ป๋องหนึ่ง 11,500 กีบเนาะ หรือประมาณ 17 บาททุกคน ป๋องหนึ่ง ถ้าเป็นเงินบาทเนาะ ประมาณ ถ้าเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 50 เซนต์ทุกคนเนาะ สองป๋องก็ 1 โดลาร์ ถ้าเป็นเงินดอลลาร์ ไฮนิเก้น ไฮนิเก้น 18,500 กีบเนาะ 330 ประมาณ 30 บาท ขวดหนึ่ง สิงก็ราคาเดียวกันทุกคนเนาะ ประมาณ 30 บาท เบียร์ช้างไทย 33,000 กีบเนาะ ประมาณ 50 บาททุกคน หนึ่งขวดนะ เบียร์ช้างคลาสสิก สินค้าก็หลากหลายทุกคนเนาะ เพราะตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดงานเนาะ พวกบอร์ดบริหารต่างๆ เพิ่นก็กำลังถ่ายรูปถ่ายฮอยอยู่ เฮาก็มาสำรวจบรรยากาศภายในทุกคนได้เบิ่ง สินค้านี่มันหลากหลายทุกคน มีนมเมจิก มีหยังต่างๆ ก็เป็นสินค้าประเทศไทยเนาะ เป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะว่าแล้วสินค้านี่
โอ้ ของโปรด
90% ทุกคนเนาะ เป็นของฝั่งไทย
ของโปรดน้องลี่เต็มเลยทุกคน สาขานี้
เครือของ CP เฟรชมาร์ทเนาะ เป็น CP ฟู้ดต่างๆ ถือว่าเนาะ เป็น CP ประเภทเกี๊ยวหยังกะเต็มคือเก่าทุกคนเนาะ คือเกี๊ยวกุ้งนี่กะเท่าไหร่ 31,000 เนาะ ประมาณ 40 กว่าบาททุกคน หนึ่งห่อ ข้าวกล่องเริ่มต้นก็ 35,000 เนาะ ประมาณ 50 บาท ข้าวหนึ่งกล่อง บ่แม่นข้าวกล่องป้าติ๋มนะนี่เด้อ อันนี้ข้าวกล่อง CP ข้าวกล่องป้าติ๋มมันต่างหาก <laughs> ทุกคน นี่เป็นผลิตภัณฑ์ลาวทุกคนเนาะ จะมีกาแฟเนาะ กาแฟสีนก กาแฟสีนกต่างๆ ผลิตภัณฑ์ลาว มีข้าวฮาง มีข้าวขัดพิเศษ ข้าวไก่น้อย ข้าวเจ้าหอม ข้าวลาวราคาพื้นฐานทุกคน ข้าวเหนียวโลหนึ่งก็ 28,000 เนาะ ประมาณ 40 ปลายบาทได้หนึ่งทุกคน ถ้าเป็นเงินบาทเนาะ เงินดอลลาร์ก็ 1 โดลาร์ปลายๆ เนาะ ข้าว 1 โดลาร์ก็ประมาณ 30 เซนต์ 20 เซนต์ สาขานี้เครื่องแน่นแฮงทุกคนเครื่องหลาย เป็นสาขา2ของลาว นี่ก็เป็นกะทิซาวเกาะนะทุกคน 50,000 กีบนะหรือว่าประมาณ เท่าไหร่ ประมาณ80 บาททุกคนเนาะ80 กว่าบาท 50,000 กีบ อันนี้เป็นสินค้าลาวเนาะประเภทเกลือเวิร์นคำสะอาดต่างๆ ถุงหนึ่งก็ 6,000 กีบทุกคนเนาะประมาณ9 บาท ถุงหนึ่งประมาณ9 บาท น้ำหนัก500 กรัมเนาะครึ่งกิโล เบิ่งปลาแดกแม่บุญล้ำทุกคนของดี ประจำหมู่บ้าน
กาแฟ
<laughs> ปลาแดก
เบิ่งกาแฟดาวบ่มี
ปลาแดกแม่บุญล้ำ400 มิลลิลิตรทุกคนเนาะ 21,000 กีบเนาะ
หนาวเว้ยไปพ่นดูแล้ว
ประมาณ30 กว่าบาททุกคน ประมาณ30 กว่าบาทปลาแดกแม่บุญล้ำ
กะทิกัน ได้กะทิกัน
และ แจ่วสุกี้พันท้ายทุกคนเนาะ330 มิลลิลิตร 38,000 กีบเนาะ ประมาณ60 บาททุกคนแก้วหนึ่ง60 บาท ซอสศรีราชา 20,500 กีบทุกคน ประมาณ30 กว่าบาทเนาะหนึ่งขวด30 กว่าบาท
เป็นยังไงกันแด่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็คือ เอาเป็นว่าน้องลี่สิปัก ถ้าพี่ PFC อยากเบิ่งคลิปจบน้องลี่ปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เนาะต้องขอขอบใจคลิปจากช่องบ้าวคำพาเที่ยวหลายๆทุกคนสามารถไปติดตามเพิ่นได้เนาะจิ้มลิงก์น้องลี่ที่ใต้คอมเมนต์เลยปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะ พี่ PFC ได้เห็นความแตกต่างระหว่างสาขาแรกกับสาขา2บ่สาขาแรกคนสิแน่นกว่าแม่นบ่ทุกคนเนาะสาขา2กะ คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะอาจจะเป็นย้อนโมงเข้าการบ่เนาะอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันว่าน้องลี่ก็บ่เคยไปเนาะทุกคนเนาะตามที่สังเกตเบิ่งก็คือเครื่องยังแน่นอยู่เนื่องจากว่าคนยังบ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสาขาแรกนี่บอกเลยด้วยความที่เฮ้อเนาะทุกคนเนาะสาขา2ก็สิแบบเบาๆลงมาแด่สินะเนาะแล้วตามที่น้องลี่สังเกตเบิ่งก็คือ คือที่เรารู้กันเนาะทุกคนเนาะเครื่องอยู่ในเซเว่นหันสิแพงกว่าเครื่องแบบตามร้านขาย เครื่องย่อย ຮ້ານຂາຍສົ່ງทั่วไปเนาะ อาจจะแพงกว่าเล็กน้อยนะทุกคนเนาะ แต่ทุกคนฮู้บ่ว่าเป็นหยังคนจึงนิยมไปเซเว่น อันนี้ความคิดเห็นแล้วก็มุมมองของน้องลี่ส่วนตัวนะทุกคนเนาะ บ่แน่ใจว่าสิขัดใจไผบ่เนาะ ก็คือสิ่งที่เฮ็ดให้คนนิยมก็คือ หนึ่งมา เพิ่นติดราคาให้พร้อม ถ้าเฮาเห็นแล้วเฮาพอใจ เฮาจึงซื้อ เฮาบ่ต้องคอยถามเพิ่น อันนี้คือความมักส่วนตัวของน้องลี่ ถึงมันสิแพงกว่า เฮาฮู้อยู่แก่ใจเลยว่ามันแพงกว่าเล็กน้อย แต่เฮาก็ยินดีซื้อซี้นะเนาะทุกคนเนาะ แล้วเฮาก็มีเวลาอยู่กับตัวเอง มีเวลาอ่านสรรพคุณ มีเวลาอ่านน้ำตาลซี้นะทุกคน มันก็เลยว่าเฮ็ดให้น้องลี่มัก ต่างจากเฮาไปซื้อนำร้านค้าน้อยๆ เพิ่นสิคอยยืนแนมเฮาตลอด เฮ็ดกดดันเฮา เฮาบ่มีเวลาอ่านซี้นะทุกคน อันนี้คือความคิดเห็นของน้องลี่เนาะ ความมักของน้องลี่ อย่างที่สองก็คือ เฮาได้มั่นใจว่าสินค้าที่เฮาซื้อหั้นเป็นของไทย นำเข้าจากไทยแท้ บ่ต้องแม่น บ่ต้องระแวงว่าเป็นของก๊อปอีกทุกคน คือที่ทุกคนฮู้เนาะ สินค้าไทยก็คือเป็นที่นิยมอันดับต้นๆ ของลาวเลยก็ว่าได้นะทุกคนเนาะ คนลาวก็คือนิยมสินค้าไทยแฮง ถึงบางอย่างอาจจะบ่แม่นของคนไทยผลิตซี้นะ อาจสิเป็นประเทศไทยนำเข้าจากต่างประเทศอีกเทื่อนึง แล้วมาขายอยู่ในไทย ผ่านจากไทยแล้วมาลาว แต่คนลาวแบบฮู้ว่า อันได้ซื้อมาจากไทยเด้อซี้นะ แล้วก็สิมักทุกคน อันนี้น้องลี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ มันคือแบบมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเองเนาะ เฮาบ่ได้จินตนาการมันขึ้นมาซี้นะเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ หมาก็เห่าแล้วเนาะ มันฟด ต้องขออภัยในเสียงรบกวนรอบข้างนำเด้อเนาะ เดี๋ยวเฮาเจอกันคลิปหน้าทุกคน ถ้าหากมีโอกาสสิไปถ่ายคลิปให้พี่ FC เบิ่งเด้อ บ๊ายบาย.